มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา พี่น้องชาวนาครับตรวจสอบเงินชดเชยส่วนต่างประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 64/65 งวดที่17พี่น้องชาวนาเตรียมรับเงิน สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านพบกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพบกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในวันเสาร์ที่5กุมภาพันธ์2565กับผมก็ยังมีข้อมูลเหนือข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ก็บรรยากาศสดชื่นนะครับหลังจากเมื่อวานเมื่อก่อน ได้มีฝนตกลงมานะครับชุ่มฉ่ำพ่อแม่พี่น้องที่ปลูกถั่วเขียวปลูกอ้อยนะครับก็คือสิดีใจนะครับเพราะว่าพืชพันธุ์นะครับของพี่น้องนะครับได้รับน้ำจากฝนจากฟ้านะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับยังเป็นความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวนะครับก็ยังมีต่อเนื่องล่าสุดถึงงวดที่17แล้วตามมติที่ประชุมเมื่อวันที่30พฤศจิกายน64ได้มีการอนุมัติวงเงินรวม 76,080.95 ล้านบาทนั่นนะครับ ประกาศจากคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรปลูกข้าวเรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 รอบที่1งวดที่17ซึ่งพี่น้องชาวนานะครับแจ้งเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่28มกราคมนะครับถึง3กุมภาพันธ์65สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆนะความชื้นบ่เกิน 15% ก็มีดังนี้ครับ1ครับข้าวเปลือกหอมมะลินะครับตอนนี้สิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยว2ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับราคาแกนกลางอ้างอิงอยู่ที่ตันละ 11,404 บาท91สตางค์ พี่น้องชาวนาได้รับเงินส่วนต่างนะครับตันละ 2,595 บาท9สตางค์3ครับข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับราคากลางอ้างอิงอยู่ที่ตันละ 1333.34 บาท ดังนั้นพี่น้องชาวนาได้รับเงินส่วนต่างอยู่ที่ตันละ666 บาท66สตางค์4ครับข้าวเปลือกเจ้า ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ตันละ 8,611 บาท66สตางค์ ได้รับเงินชดเชยส่วนต่างตันละ 1,388.34 บาท และหาข้าวกระเปลือกเหนียวนะครับราคากลางอ้างอิงอยู่ที่ตันละ 12,243 บาท67สตางค์ พี่น้องชาวนาได้รับเงินนะครับชดเชยส่วนต่างสำหรับข้าวเปลือกเหนียวตันละ 1,756 บาท33สตางค์นะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับจากคณะกรรมการกำกับดูแลนะครับกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้ของพี่น้องที่ปลูกข้าวนะครับปี 64/65 รอบที่1งวดนี้งวดที่17แล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องที่แจ้งเก็บเกี่ยวนะครับระหว่างวันที่28มกราคมถึง3กุมภาพันธ์นะครับก็อย่าลืมครับตรวจสอบสถานะการโอนเงินจากทางธกส.ได้นะครับหลังจากที่คณะกรรมการเพิ่นได้ประกาศราคากลางออกมา3มื้อทำการนะครับทางธกส.ก็จะเริ่มนะครับเตรียมทยอยโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนานะครับที่แจ้งเก็บเกี่ยววันดังกล่าว จังใดจังใดก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวไร่ชาวนาทุกท่านนะครับให้ได้รับการโอนเงินการเยียวยาจากทางรัฐบาลกันทุกผู้ทุกคน ก็สำหรับพี่น้องนะครับมาเบิ่งคลิปนี้แล้วจะเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้ทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็สิฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ